ครับ อยู่กับช่องวัยรุ่นรถไถแดนใต้ครับ นี่เรามาตัดหญ้าสวนปาล์มครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวนปาล์มเล็กครับสวนนี้ มันเป็นที่นาเมื่อก่อน ก็ทำนา เดี๋ยวนี้ก็เป็นสวนปาล์มไปแล้ว นัวควายนู่นก็ปลูกปาล์มไปแล้ว เนี่ยครับ ควายนี่ ควายนี่แต่ยังไม่ได้ตัดที เราก็ฉีดยาแล้วครับ แต่ว่าฉีดมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ มันไม่ตาย ตัดดีกว่าครับ ไม่สู้ตัดได้ อากาศก็ร้อนครับ มีแดด น่าว่าฝนตกแล้วเดียว เนี่ยรอยนี่ออกนี่น้องตัดไป นี่ก็ไปกระบัวขึ้นมา เป็นดินหนาครับ ดินเหนียว ดินเหนียว ดินหนา รอบเละเหมือนกัน เราก็ใส่จาน 3 จาน 7 ไว้ ก็ดินมันก็เป็นโคเป็นควนนะวะ นี่ก็เหมือนกับปรับดินไปในตัว แต่ตัดหญ้ามันตีดินไปเมื่อ เหมือนกับแปลงก่อนจะนี่ครับ ก่อนจะนี่ แต่ว่าแปลงนู้นมันเป็นดินทราย ดินนี้มันเป็นดินเหนียว ดินหนา มันก็แข็งกว่าแปลงนู้นครับ ยาวกว่าแปลงนู้น ปาล์มก็เริ่มสวยแล้ว ปาล์มปลูกได้ไม่กี่เดือนที รก กลัวหนูจะกิน แต่นี่ก็เป็นยางครับ ยางพารา ยางเหล็ก ถึงกระตัดจากนี่ก็เป็นปาล์มครับ ส่วนมากจะปาล์ม กว่านู้นปาล์มไม่เลย นู้นปาล์ม ปาล์มใหญ่เลยตรงนู้น อันนี้ก็ปาล์มใหญ่เลย ดินเหนียว รถตัดหญ้าไม่เคยลงเลยครับ หลังจาก แต่ว่าใส่ชั้น 3 ชั้น 7 แล้ว เมื่อก่อนมันเป็นสวนยาง สวนยางพารา แล้วก็โค่น โค่นเสร็จก็ขุดหัวตอ จุดแล้วก็ไถ เอาปาล์ม ต้นปาล์มมาปลูก ไม่นานน่าจะตกแล้ว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนี่ ตอนนี้แดดลม ไอ้แดดลมพัด แดดยับร่ม ไอ้ลมพัดเย็นๆ ฝั่งนู้นเป็นสวนเรียน สวนเรียนเล็ก แต่หน้าเดือนนี้ครับ ยามน้ำเดือน 11 12 นี่ แต่ว่าฝนตกแรงๆ น้ำท่วมก็น้ำขึงในนี้ เนี่ยบนคันนู้นมันจะเป็นห้วย อันนั้นบนคันที่ปาล์มสูงๆ อันนั้นมันจะเป็นห้วย อันนั้นคันแหล่เสร็จหญ้าเขียวๆ อะ มันจะเป็นคันห้วยอยู่ วันนี้เทต่ำ ตรงนั้นห้วย น้ำท่วมทุกปีครับ ยามน้ำท่วมกันแล้วก็ขึงในร่องกัน อันน้องไปกระบัวลงมากว่านี้แล้ว อกปาล์มมันจะกว้างครับ กว้างกว่ายาง กว้างกว่าไอ้โสดยางพารา ปาล์มก็จะปลูกห่าง ส่วนมากก็จะปลูก 10 เมตรคูณ 10 เมตร ระหว่างต้นนู้นต้นนี้ 10 เมตร แล้วก็ระหว่างอกเนี่ยแต่เราไถวิ่งอยู่ 10 เมตร 10 10 ติดดิน ติดดินครับ แล้วดินมันเป็นก้อน เดี๋ยวนี้แข็งแน่น รถไถลงรอบแรกเลย น้องชาย PTO เกียร์ 2 สายปั่นเกียร์ 2 เพราะดินนี่มันแข็ง มันปั่นดินไป ก้อนใหญ่ๆ กับมือมัน เนี่ยรอบสองรอบสามครับเหมือนเดิม มันก็แปลงที่ผ่านๆ มาเนี่ย รอบสองรอบสามนู่นครับ มันต่อมือ เนี่ยรอบนี้มันก็มือกันแหละ แต่พอปล่อยไปรอบสองรอบสามมันก็มือเรื่อยมือเรื่อย ทีนี้มันก็อยู่ตัวเลย ดิน มันไม่เป็นก้อน มันไม่เป็นโกะเป็นควนเนาะ พอได้ปั่นสักรอบเลยทีหลังว่างมาเลย ไม่น่าเกินเย็นครับอากาศปานนี้ น่าจะตกสักเดียวนี้ เริ่มลงดอกมาแล้วครับ ลงเลยมืดมาเลย ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝนตก ฝนลงมาแล้วครับ เดี๋ยวขึงเต็นท์ไว้ก่อน เดี๋ยวมาทำไม่ทันครับ เดี๋ยวติ๊กน้ำเอาไอ้น้ำมันไว้ก่อน